สวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้สิมาให้แนวทางลาวพัฒนา วันศุกร์ ที่9 สิงหา2567มื้อวันพุธลาวพัฒนามันออก 402 ล่างคือ54เขาตะเลขวิ่งลูดเนาะพี่น้อง เขาตะเลขวิ่งเลขจับคู่ว่าเขา บนล่างวิ่ง2กับ3เน้นที่2เขาตะเลขวิ่งเขาตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ เลขมันออก02ถ้าเขาโหลดเอาเนี่ยก็คือ ได้เนาะพี่น้อง ถ้าเขาโหลด เข้าแต่เลขวิ่งจับคู่ไม่เข้า พี่น้อง FC ท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม เข้าฟรีนะพี่น้องได้ แอดประกาศคู่มือหรอกเพราะว่าห้องมันยังว่าง ห้องยังว่างอยู่พี่น้อง เข้ากลุ่มเข้าฟรี มีเหล้ามีห้าน้อย รัฐบาลไทยกับโค้งสุดท้าย วันศุกร์ มื้อแรงได้พี่น้องได้วันที่9วันที่9นี่ บนล่างวิ่งลูด วิ่งลูดบนล่าง 4 5 บนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่4ส่วนจับคู่48 49 40 58 59 50ส่วนเลข3ตัว3 4 8 7 5 9 3 4 8 7 5 9เลข3ตัวพี่น้อง ส่วนเลข3ตัว ส่วนเลข2ตัว เน้นที่48 59ตัวร่อง ตัวบ่เน้นกับพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเม็ดเดียวเขียนรถ48มาแรงนี่ ตัวกันตัวร่องก็จะลืมเด้อพี่น้องเอ้ย มักตัวใดชอบตัวใดก็เฮาก็พิจารณาเบิ่ง วันศุกร์ที่9มื้อแลง สองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนา เพชรพารวยบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่4ส่วนจับคู่นี่ก็คือ48 49 40 58 59 50เลข3ตัว3 4 8 7 5 9ส่วนตัวเน้นนี่คือ48ตัวกันตัวร่องก็อย่าลืมนะเดี๋ยวพี่น้องได้จะป่าจะถิ่ม40 50นี่ก็ขยันนะดีให้ยังแท้ๆศูนย์นี่ขยันมาแท้ๆ4งวด5งวดล่ะพิจารณาไว้ได้พี่น้องเด้อ ถ้ามากระจัดถ้าขัดกระพานได้พี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเนาะ จะไปซีเรียสกับ ตัวเลข คันบ่มาเข้ากับผ่านไป ขั้นตรงเลขในใจเข้าก็ค่อยว่า เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมือแรงโชคหมานกันสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม